ขอเสียงคนมักเดาด้วยแล้วเฮ้ ชิชิชิ วู้เฮ้เฮีย ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากมาเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวคึง อีกแล้วเรา ก็บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวค่อยเป็นยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังฮะย้อนไว้ตามแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเชื่อแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นนะ เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นออยากแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง รักทวาย ยั่วมาก ยั่วโมโห ชิ ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอบกะคึกอยากมาเลง อาการเป็นจังอยากเด้ง เส้นแอว อีกแล้วเรา ก็พอเข้าใจคือกันจักว่าแอวค่อยเป็นยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง ย้อนไว้ต่ำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดเชื่อแอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดเสียงแอวมันลั่น เสียงดั ง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีปนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังว่าโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปั๊ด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  ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ เหนื่อยหรือยังคะ ป้าดกินอะไรมากินน้ำวิเศษเหรอคะ โอ้โหวันนี้ขอบคุณ เจ๊ก้อยอีสานลำซิ่งขอบคุณพี่เคอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้โอกาสกับแอนอรดีนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง YouTube แอนอรดีลำเพลิน Official นะคะรวมไปถึง Facebook ด้วยแอนอรดีที่เป็นภาษาไทยนะคะอ่าแล้วก็มีแฟนเพจด้วยค่ะแอนอรดีแฟนเพจนะคะ แอนค่ะฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจได้นะคะ เด้อ <laughs> ขอบคุณทั้งวันนำใจค่ะ อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลามาสนุกกันต่อเลยก็แล้วกันนะจ้าในช่วงสุดท้ายนะคะในรอบนี้นะคะมือนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยพี่น้องไปน้ำแน่นะคะฝากพี่น้องไปเป็นกำลังแรงใจนะคะสำหรับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่ บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะวันที่เก้าตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะฝากไปให้กำลังแรงใจนะเด้อค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปสามารถซื้อบัตรชม ออนไลน์ได้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ